เรื่องลึกลับผีตีนเดียวที่ดงพญาไฟจังหวัดสระบุรี ในจำนวนป่าดงพงไพรของเมืองไทยสมัยโบราณนั้น ป่าที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดแห่งหนึ่งก็คือดงพญาไฟ แต่เป็นการกล่าวขานกันในด้านความน่าสะพรึงกลัวที่ฆ่าชีวิตผู้คนในอดีตไปแล้วมากมาย กล่าวกันว่าใครที่เข้าไปก็ยากที่จะรอดชีวิตออกมาได้เพราะภูมิประเทศแสนทุรกันดารที่แม้แต่เกวียนก็ผ่านไปไม่ได้ มีแต่ทางเดินเท้าที่ต้องบุกเข้าไปในป่าทึบ ข้ามห้วยและไต่ไปตามไหล่เขาอันสูงชันชุกชุมไปด้วยสัตว์ดุร้ายและไข้ป่าทั้งยังเพิ่มความน่ากลัวด้วยเรื่องภูตผีปีศาจอีกด้วย แต่ก็เป็นความจำเป็นหากว่าใครต้องการเดินทางระหว่างสระบุรีกับนครราชสีมาเพราะสมัยก่อนนั้นไม่มีทางอื่นที่ไปได้ และการเดินทางในยุคนั้นยังจำต้องพักแรมในป่าถึง2 คืนด้วยกันกว่าจะเดินทางถึง เขาดงพญาไฟคือเทือกเขาอันเป็นเขื่อนของแผ่นดินสูง เขาเขื่อนที่กล่าวถึงนี้เป็นเขาหินปูนมีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นและเป็นดงทึบตลอดทั้งเทือกเขา มีทางข้ามได้เพียงช่องทางเล็กๆ ทางเดินผ่านดงพญาไฟนี้สามารถเดินข้ามไปมาระหว่างสระบุรีกับมณฑลนครราชสีมามาตั้งแต่ครั้งโบราณนานมา สมัยนั้นคนที่จะต้องเดินผ่านดงพญาไฟก็ต้องไปกันเป็นกลุ่มใหญ่และจัดเวรยามไว้ทั้งคืนคอยเฝ้าระวังสัตว์ร้ายและคอยเติมฟืนไว้ไม่ให้มอดเพราะถ้าเผลอหลับไปไฟเกิดดับตื่นขึ้นมาคนจะเหลือไม่ครบจำนวนแน่ ที่ว่าน่ากลัวเพราะจุดนั้นเขาว่ามีภูตผีปีศาจอยู่ชนิดหนึ่งชาวบ้านเรียกชื่อว่า ผีตีนเดียว ซึ่งเรื่องของผีตีนเดียวนั้นบางคนก็เรียกว่าผีกองกอยบ้าง นิยมเรียกแตกต่างกันไปตามพื้นที่ลักษณะคือ มีตีนอยู่ข้างเดียวและเที่ยวกระโดดไปมาส่งเสียงร้องโหยหวนพบเห็นเป็นฝูงอาศัยในป่าลึก ส่วนหน้าตานั้นบางก็ว่า มีปากเป็นท่อเหมือนแมลงวันหรือเชื่อว่ามีหน้าตาคล้ายลิงหรือคาง โดยฤทธิ์เดชของมันว่ากันว่า แค่แตะตัวคนก็ถึงตายโดยที่พวกมันจะแอบเข้ามาขณะที่คนเดินทางหลับ บางตำราว่า ผีชนิดนี้ชอบมาดูดเลือดผ่านนิ้วเท้า พอถูกดูดจนหมดตัวคนนั้นก็ตาย แต่อย่างไรก็ตามคนที่ไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจก็มักจะบอกว่า เป็นเพียงเรื่องเล่าหรือกุศโลบายที่คนโบราณไว้หลอกเท่านั้นเพื่อจะได้คอยระวังตัวจากสัตว์ป่าเวลาที่ต้องนอนในป่านั่นเอง ย้อนไปในสมัยโบราณ การเดินทางผ่านป่าเขาของคนไทยนั้น ต่างเชื่อว่าอาจมีอะไรไม่ดีติดตามมาอย่างเช่น ข้าราชการมณฑลอีสานที่จะเดินทางเข้าเมืองหลวง ก่อนออกเดินทางจะต้องทำพิธีสู่ขวัญ มีพระสวดชยันโต และประพรมน้ำมนต์อวยชัยให้พรเหมือนไปสงครามเลยทีเดียว และต้องไปมาในช่วงฤดูแล้งเท่านั้น เมื่อกลับมาถึงก็ยังให้เข้าเมืองไม่ได้ ต้องหยุดขบวนไว้นอกเมืองก่อน และยิงปืนให้สัญญาณ คนในเมืองจึงจะจัดพิธีรับขวัญเหมือนขาไป รวมทั้งยังเพิ่มพิธีขับไล่ภูตผีปีศาจที่อาจติดมาจากป่าเขาด้วย เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่า เส้นทางที่ต้องเดินทางผ่านนั้นเสี่ยงต่อภัยอันตรายเพียงใด ทั้งภัยจากผีป่า ภัยจากผู้มีอาคมที่อาศัยอยู่ระหว่างเส้นทาง แล้วอาจเกิดความไม่พอใจที่มีคนบุกรุกเส้นทาง จนถึงขนาดส่งมนต์ดำตามมารังควานบ้างก็มี เรื่องราวการพบเห็นผีตีนเดียวในป่าช่วงดงพญาไฟมาปรากฏตัวเป็นหลักฐานเด่นชัดในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ท่านได้มีพระราชดำริให้สร้างทางรถไฟจากสระบุรีผ่านดงพญาไฟไปมณฑลนครราชสีมา โดยคนงานก่อสร้างที่ส่วนใหญ่เป็นคนจีนต่างเคยโดนฤทธิ์ของผีตีนเดียวจนตายเป็นใบไม้ร่วงมาแล้ว แม้แต่นายช่างชาวเดนมาร์ก มอรอเค เอลราเบกที่คุมการสร้างทางก็เป็นมาลาเรียตายจนไม่มีใครกล้ามารับงานต่อ ความทราบถึงสมเด็จพระปิยมหาราช ท่านทรงเสด็จไปที่แคมป์สร้างทางด้วยพระองค์เองเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจให้คนงาน ทรงทำพิธีบวงสรวงขอทางต่อเจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อเปิดทางให้ความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมือง ซึ่งช่วงนั้นคนงานจีนที่มาทำทางนั้นถ้าไม่ตายก็เลิกไปหมดแล้วเพราะสู้ไข้ป่าไม่ไหวคนงานรุ่นใหม่จึงล้วนแต่เป็นคนอีสานที่ทรหดบึกบึนและคุ้นเคยกับภูมิประเทศมากกว่า ดงพญาไฟจึงกลายเป็นดงพญาเย็นเมื่อทางรถไฟสามารถสร้างผ่านไปได้สำเร็จ ต่อมาในปีพ.ศ. 2502 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีได้ไปตรวจราชการโดยเฮลิคอปเตอร์ เห็นว่าป่าของดงพญาเย็นถูกบุกรุกจนเหลืออยู่แค่เพียงหย่อมหนึ่งตรงบริเวณเขาใหญ่เท่านั้น จึงได้ตั้งให้เป็นตำบลเขาใหญ่ขึ้นกับอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก แต่เพราะเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางป่าจึงกลายเป็นที่ซ่องสุมของโจรผู้ร้ายที่คิดหนีคดีไปแอบซ่อน ทางการจึงยุบตำบลเขาใหญ่และอพยพราษฎรลงมา แต่โดยรอบพื้นที่ป่าก็ยังคงถูกบุกรุกอยู่ทุกวัน ท่านจึงสั่งให้กระทรวงเกษตรกับกระทรวงมหาดไทยสำรวจเพื่อจัดตั้งทำเป็นอุทยานแห่งชาติแทน และถือเป็นอุทยานแห่งชาติที่แรกของไทยในปี 2505 ทุกวันนี้ทั้งดงพญาไฟดงพญาเย็นรวมถึงผีตีนเดียวจงหลงเหลือไว้เพียงตำนานเล่าขานให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้เท่านั้น เรื่องลึกลับผีตีนเดียวที่ดงพญาไฟ เรื่องที่2หรือเพราะตายบนรถเหตุเกิดบนถนนพุทธมณฑลสาย 5 จังหวัดนครปฐม เรื่องที่จะนำมาเล่าตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสัก10 กว่าปีก่อน คือตอนนั้นคุณต้นอาศัยอยู่แถวบางใหญ่และมีแฟนบ้านอยู่แถวอ้อมใหญ่ ซึ่งโดยปกติคุณต้นจะขับรถไปหาแฟนทุกๆอาทิตย์ มีวันหนึ่งน่าจะประมาณ5 ทุ่ม คุณต้นขับรถออกจากบ้านแฟนกำลังจะกลับบ้านโดยใช้เส้นทางถนนพุทธมณฑลสาย 5 ต้องบอกก่อนว่าถนนสายนี้เมื่อก่อนทางยังไม่ทำยังคงเป็นถนนสวนกันและค่อนข้างมืดมากด้วยคุณต้นเล่าว่า พอขับรถมาถึงตรงใกล้ๆปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเกิดสังเกตเห็นบนถนนมีอุบัติเหตุเหมือนจะเพิ่งเกิด คือมีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่คันหนึ่งและจอดอยู่อีกคันหนึ่ง ห่างไปไม่ไกลมีคนนอนอยู่กลางถนนและอีกคนกำลังนั่งอยู่ไกลๆด้วยความที่ถนนมันว่างมากคุณต้นก็เลยนึกสงสารจึงจอดรถแล้วเดินไปดูปรากฏว่า เป็นผู้ชายวัยรุ่นทั้งคู่อายุน่าจะสัก20 กว่าๆคนที่นอนอยู่ดูสภาพแล้วเจ็บมาก มีเลือดออกที่หัวและตามมือเท้าดูบิดเบี้ยวผิดรูปผิดร่างไปหมด คุณต้นเล่าว่าตอนนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก และโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้เอาติดตัวมาด้วยจะไปโทรตามใครมาช่วยก็ไม่ได้ ส่วนชายอีกคนที่ไม่เป็นอะไรก็พยายามมาขอให้คุณต้นช่วยเอาเพื่อนเขาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลที ด้วยความที่รถตอนนั้นเป็นกระบะแบบตอนเดียวคุณต้นจึงตัดสินใจว่าจะช่วยได้เท่าที่ช่วย พาคนเจ็บขึ้นกระบะท้ายแล้วให้เพื่อนของเขาคอยนั่งดูอาการไประหว่างทาง ส่วนคุณต้นก็รีบขับพาไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดตอนนั้นก็คือโรงพยาบาลแถวแถวอ้อมน้อย แต่พอไปถึงโรงพยาบาลจึงได้ทราบว่าชายบาดเจ็บคนนั้นได้เสียชีวิตแล้ว เข้าใจว่าน่าจะขาดใจตายระหว่างทาง คืนนั้นหลังจากเคลียร์ทุกอย่างเสร็จคุณต้นก็ขับรถกลับบ้านไปที่บางใหญ่ใจก็คิดสงสารผู้ตายแต่ก็คิดว่าตนได้ทำเต็มที่แล้ว ทีนี้มาวันรุ่งขึ้นคุณต้นต้องไปงานบวชลูกพี่ลูกน้องที่สุพรรณบุรีต่อ แต่ก่อนไปก็ต้องขับรถไปแวะรับน้าสาวกับลูกชายของน้าอีกคนที่แถวแถวบางใหญ่นั่นแหละ กว่าจะไปรับกว่าจะเริ่มเดินทางกันเวลาตอนนั้นก็เกือบ4 ทุ่มเข้าให้แล้ว วันนั้นคุณต้นเป็นคนขับน้าสาวนั่งข้างหน้า ส่วนลูกหนาก็นอนเล่นที่กระบะท้าย พอรถขับไปใกล้ถึงเส้นเข้าสุพรรณบุรีน้าสาวเกิดอยากแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มคุณต้นก็เลยจอดแวะเข้าด้วย ระหว่างลงจากรถไปเข้าห้องน้ำก็เห็นลูกชายน้าสาวนอนอยู่หลังกระบะก็เลยไม่อยากเรียก พอหลังจากคุณต้นทำธุระเสร็จก็เดินกลับมาที่รถ แล้วเขาก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นลูกน้าสาวนอนทำตาเหลือกเหมือนพยายามจะลุกขึ้นสู้กับอะไรสักอย่าง คุณต้นก็เลยรีบเข้าไปเขย่าปลุกทำให้เขารู้สึกตัว พอลูกน้าตื่นขึ้นมาได้ก็เอะอะโวยวายทันทีว่า เขาโดนผีอำ คุณต้นเลยงงว่าผีที่ไหนมันจะมาอำกันบนรถวะ จากนั้นลูกน้าก็เล่าให้ฟังว่า ขณะที่เขานอนอยู่จู่ๆรู้สึกเหมือนมีเงาดำวูบมาจากท้ายกระบะ พอมาเห็นอีกทีก็เป็นร่างผู้ชายวัยสัก20กว่าๆถอดเสื้อสวมกางเกงยีนขาดๆที่ไหล่มีรอยสักหน้าตาดำๆตาดุและไว้ผมฟูๆเหมือนคนตาย ร่างนั้นมาทับเขาไว้และไม่ยอมให้ลุกท่าเดียวพร้อมบอกเพียงว่า มึงมานอนที่กูทำไม พอคุณต้นได้ยินลูกชายน้าเล่าจบเชื่อไหมว่า ในเวลานั้นคุณต้นคิดถึงวัยรุ่นที่รับพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตเมื่อวันก่อนขึ้นมาทันทีเลย หรือว่าจะเป็นวิญญาณของผู้ตายที่เกิดติดรถมาแล้วยังไม่ได้ลงจากรถก็ได้ พอนึกขึ้นได้ก็บอกลูกหนาให้ไปนั่งหน้ารถด้วยกันก็ได้ถ้ากลัวแล้วก็ขับรถไปสุพรรณบุรีกันต่อโดยที่ไม่ได้เล่าสิ่งที่คิดไว้ในใจให้พวกเขาฟังเพราะเกรงว่าเขาจะกลัว พอบ่ายวันนั้นหลังจากเสร็จภารกิจจากงานบวช คุณต้นก็ขับรถไปหาพระที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งเคยไปไหว้เจ้าอาวาสท่านอยู่บ่อยๆ และก็ได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้พระท่านฟัง หลวงพ่อท่านก็ได้มาช่วยทำพิธีปัดเป่าดวงวิญญาณออกไปจากรถให้ และก็ได้ผลนะ เพราะหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอสิ่งแปลกๆบนรถกันอีกเลย สุดท้ายนี้ผมคงต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ตายและขอให้ดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิด หรือเพราะตายบนรถ ขอบคุณเรื่องราวจากสยองกวนวาไรตี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ